แพ้มาเลเนีย นี่อันฉันจะจัดการด้วยดาบมาเลเนีย Blade of Miquella ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย มา มา มาดวลกัน นี่ นายก็ขี่ม้า ข้าก็ขี่ม้าเหมือนกัน มา มา เล่น เล่นม้าก่อน โหดิฟ ดิฟ อุ้ย ดาบ ดาบคู่เหรอ โดน โดนเลือดไหล ไหนอยู่ไหน เจ้าผู้พิฆาตดาว นี่มาแล้ว โอ้โห ข้าลงให้เลย ไอ้เจ้า Blade of Miquella ระบำ เอ็งดาบมิเคล่า ไม่โดนเลยเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยเรากินยา เอ็งระบำ เอ็งดาบของมิเคล่า นายแพ้มิเคล่า จ๋อ เกือบตาย <laughs> เออ